สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการอัปเดตข่าวสารจาก ONE Championship อีกเช่นเคยนะครับ เรียกได้ว่าครับเป็นข่าวสารที่น่ายินดีอย่างมากครับสำหรับทาเครุเซกาวะที่ได้ออกมาให้บทสัมภาษณ์กับทางสื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าครับเป็นไฟต์ต่อไปและก็ไฟต์ในอนาคตสำหรับทาเครุเซกาวะว่าอยากเจอใครในอนาคตครับ ซึ่งเรื่องของการกลับมาของทาเครุนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ เนื่องจากอาการบาดเจ็บครับหลายครั้งหลายคราที่บอกว่าอาจจะไม่สู้ดีอาการไม่สู้ดีเหลือเกินครับ อาจถึงแขวนนวมก็เป็นได้ครับ แต่หลังจากเจ้าทาเครุเซกาวะครับออกมาแบบนี้ก็แสดงว่ามีโปรแกรมแน่นอนครับสำหรับในอนาคตสำหรับทาเครุ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาบทความข่าวจากโลกโซเชียลครับในบทสัมภาษณ์ของเจ้าทาเครุว่าไว้กับสื่อว่าอย่างไรบ้างครับ ซึ่งทางด้านทาเครุเซกาวะครับได้ให้บทสัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นในงานรำลึกถึงการเปิดตัวของหนังสืออัตชีวประวัติ ซึ่งเป็นการเขียนเกี่ยวกับบางช่วงชีวิตของทาเครุเซกาวะซึ่งในการให้สัมภาษณ์ครับโดยสื่อครับได้ถามถึงเรื่องของร่างกายที่หายดี แล้วก็กลับมาชกทาเครุอยากจะเจอกับใครมากที่สุดในอนาคต ถ้าเกิดว่าทาเครุสามารถเลือกได้ครับ และทางด้านทาเครุเซกาวะครับก็ให้บทสัมภาษณ์กับทางสื่อไว้ว่า ซึ่งโดยตามหลักแล้วผมไม่คิดว่าจะมีสิทธิ์เลือกคู่ต่อสู้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ ผมเองอยากจะชกกับรถถังจิตเมืองนนท์คู่ชกตอนแรกที่ได้เจอกันในนัดเปิดตัวนี่แหละครับ และซึ่งถ้าผมกลับมาได้ก็อยากจะชกกับเขารถถังจิตเมืองนนท์มากที่สุดครับ และทางผู้สื่อข่าวครับก็ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับในการอยากจะกลับมาเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอีกครั้งไหม ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเกี่ยวกับการ rematch ครับ และทางทาเครุเซกาวะก็ตอบกลับนะครับว่า ส่วนคำถามว่าอยากจะ rematch กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอีกครั้งหรือไม่ ทาเครุตอบว่า การจะเอาชนะยอดนักมวยนักชกไทย ทั้งรถถังจิตเมืองนนท์และซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่สุดในชีวิตของผมครับ ซึ่งตัวของผมเองครับต้องการจะเอาชนะทั้งคู่ให้ได้ครับ เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าผมดีที่สุดในโลกครับ ส่วนเรื่องอาการอัปเดตอาการบาดเจ็บปัจจุบันของทาเครุครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นล่าสุดครับทาเครุเซกาวะก็ได้แจ้งว่าครับ ในเรื่องของกล้ามเนื้อนั้นก็ถือว่าหายเป็นปกติแล้ว แต่ส่วนกระดูกหัวเข่าอาจจะใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่า สาม เดือนครับ ถึงจะกลับมาเป็นปกติได้ครับ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทาเครุเซกาวะ ที่ได้ไว้ให้กับสื่อครับ โอ้โหครับ เรียกได้ว่าทาเครุเซกาวะให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้ครับ แฟนๆมวยรับรองว่าใจชื้นแน่นอนครับ เรื่องของอาการบาดเจ็บ แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจของทาเครุเซกาวะเรียกได้ว่าณตอนนี้กลับมาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอีกแล้วครับสำหรับในเรื่องของอาการบาดเจ็บนั้นครับ ก็คงต้องให้เวลาเป็นบทพิสูจน์ครับ น่าจะหายตามที่หมอและก็แพทย์สั่ง และก็ฝึกซ้อมตามที่แพทย์แนะนำด้วยครับ ส่วนประเด็นหลักครับที่ทาเครุบอกนะครับว่าอยากจะเจอกับรถถังครับ ถ้าเกิดว่าเลือกได้ เพราะนี่คือไฟท์ที่ทางเจ้าตัวนั้นครับ ยอมเซ็นสัญญา ONE Championship เพื่อเข้ามาเจอกับรถถังโดยเฉพาะเลยครับ ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไปแบบสมศักดิ์ศรีครับ ก็ถือว่าในเรื่องประเด็นของการ rematch นั้นทางเจ้าตัวครับก็ยังบอกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสครับก็อยากจะชนะทั้งสองคน ถ้าเกิดว่าชนะได้ครับ นั่นคือบทพิสูจน์ว่าเขาดีที่สุดในโลกครับสำหรับทาเครุเซกาวะครับ ก็ถือว่าบทสัมภาษณ์บทนี้ครับที่ทาเครุเซกาวะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ ก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจอีกแรงหนึ่งครับสำหรับแฟนมวย ว่ากลัวทางด้านทาเครุเซกาวะจะแขวนนวม และก็ไม่ได้ดูไฟต์สำคัญที่จะเจอกับรถถังในอนาคตครับ ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งครับ ระเบิดดินแดน Japan ดินแดนปลาดิบอย่างแน่นอนครับสำหรับไฟต์ถ้าเกิดว่าได้จัดเจอกับรถถังจริง ๆ ในอนาคต แต่สำหรับแอดมินเองครับมองแล้วครับว่าคู่นี้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอนครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในประเด็นหน้า สวัสดีครับ